สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 6.9 หน้า 71 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 2 และก็ยังอยู่กันในบทที่ 6 เรื่องของเส้นขนานนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับสมบัติของเส้นขนาน และสมบัติแรกของเส้นขนานก็คือ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว มุมแย้งมีขนาดเท่ากันจากข้อความเมื่อสักครู่นะคะ คือหมายความว่าถ้าเส้นตรงขนานกันแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน หรือถ้าเส้นตรงไม่ขนานกัน มุมแย้งก็จะมีขนาดไม่เท่ากันด้วยนะคะ จากข้อสรุปตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า 71 พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าในระดับชั้นป.5 เนี่ยมุมแย้งที่กล่าวถึงจะหมายถึงแค่มุมแย้งภายในนะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้เด็กๆทุกคนเนี่ยทราบถึงมุมแย้งภายใน มุมแย้งภายนอกไปแล้ว แต่ว่าสมบัติของเส้นขนานที่เราพูดถึงในแบบฝึกหัดนี้ หรือแบบฝึกหัดต่อไปนั้นคำว่ามุมแย้งจะพูดถึงแค่มุมแย้งภายในนะคะ มาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ โจทย์กำหนดว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD สัญลักษณ์นี้หมายถึงเส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันนะคะ จากตรงนี้นั้นหมายความว่าเส้นตรง MN เป็นเส้นตัดนะคะ ดังนั้นมุมแย้งก็จะประกอบไปด้วยมุมนี้ กับมุมนี้นะคะ แย้งกัน แล้วก็มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ แย้งกัน เรามาดูคำถามที่โจทย์ถามก่อนเลยเนาะ มุม CFE มีขนาดเท่าใดเรามาช่วยกันหามุม CFE กันนะคะ มุม C C อยู่ตรงนี้ F มานี่ แล้วก็ E แสดงว่าถามหามุมตรงนี้ ซึ่งจากที่โจทย์บอกมาว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกัน และสมบัติของเส้นขนานคือ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นมุม NEB เนี่ยเป็นมุมแย้งกับมุม CFE นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่ามุม CFE นั้นมีขนาดเท่ากับ 75 องศา ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ เส้นตรง KL ขนานกับเส้นตรง MN KL อยู่ตรงนี้ MN อยู่ตรงนี้นะคะ และมีเส้นตรง SI นะคะ เส้นตรง SI เป็นเส้นตัดขวางเนาะ โจทย์ถามหามุม KGH นะคะ มุม KGH คือตรงไหนทุกคนเรามาช่วยกันหาเนาะ คือเส้นนี้ KGH มุมนี้นั่นเอง ซึ่งจากตรงนี้เราจะพบว่า มุม KGH เนี่ยตรงนี้นะคะเป็นมุมแย้งกับมุม 95 องศาตรงนี้ และจากคุณสมบัติของเส้นขนานหมายความว่ามุมแย้งนั้นก็จะมีขนาดเท่ากัน เราก็จะได้คำตอบนะคะ ว่ามุม KGH นั้นมีขนาดเท่ากับ 95 องศา ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ เส้นตรง PQ ขนานกับเส้นตรง RS เส้นตรง PQ คือเส้นนี้ เส้นตรง RS คือเส้นนี้นะคะ ดังนั้นเส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง MT โจทย์ถามว่ามุม SON มีขนาดเท่าใด เรามาหามุม SON กันนะคะ ซึ่งมุม SON อยู่ตรงนี้ โจทย์ถามหามุมนี้นะคะ และมุม SON เนี่ยแย้งกับมุมตั้งฉากมุมนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบว่ามุม SON นั้นมีขนาดเท่ากับ 90 องศา เพราะว่าสัญลักษณ์มุมฉากตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 90 องศานะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ส่วนของเส้นตรง FG ขนานกับส่วนของเส้นตรง HI นะคะ ดังนั้นเส้นตรง XY ตัวนี้เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ถามหามุม EDF ซึ่งมุม EDF E อยู่ตรงไหนทุกคนE ตรงนี้ D แล้วก็ F โจทย์ถามหามุมที่อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมุม EDF เนี่ยเป็นมุมแย้งกับมุม 105 องศาตรงนี้ จากสมบัติของเส้นขนานก็จะได้คำตอบว่ามุม EDF มีขนาดเท่ากับ 105 องศา ข้อที่ 5 นะคะ ส่วนของเส้นตรง QR ขนานกับส่วนของเส้นตรง ST และมีส่วนของเส้นตรง UX เป็นเส้นตัดขวางนะคะ โจทย์ถามหามุม VWT ซึ่งมุม VWT VW แล้วก็ T อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมุม VWT เนี่ยเป็นมุมแย้งกับมุม 70 องศาตรงนี้ ดังนั้นก็จะได้คำตอบเท่ากับ 70 องศา ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ เส้นตรง OP ขนานกับเส้นตรง QR เนาะโจทย์กำหนดมาให้นะคะ เส้นตัดขวางได้แก่ส่วนของเส้นตรง FC โจทย์ถามหามุม MNR ซึ่งจากตรงนี้เราพบว่ามุม MNR เนี่ยเป็นมุมแย้งกับมุม 130 องศาตรงนี้ และจากสมบัติของเส้นขนานก็จะได้ว่ามุม MNR มีขนาดเท่ากับ 130 องศา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 6.9 ในหน้า 71 หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ